สรุปนะครับสองแชมป์นี่ สรุปนะครับสองแชมป์นี่ดีใจมากครับ ดีใจสุดๆก้าวเข้ามาใน ประเทศไทยปีแรกก็ได้2แชมป์เลยก็ดีใจสุดๆครับต้องขอบคุณ ผู้บริหาร นักกีฬาและสตาฟโค้ชทุกท่านนะครับ ที่ช่วยเหลือกันจนประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เป็นไงครับสำหรับเกมในวันนี้
ก่อนอื่นเลยออนต้องขอบคุณสตาฟแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่แล้วก็ขอบคุณน้องๆในทีมมากนะคะ ที่ช่วยกันเล่นค่ะ ตอนแรกเซตแรกเราไปกันแบบว่า ไปไม่ถูกเลยจริงๆค่ะ ต้องยอมรับว่าเซตแรกเราแบบว่าไม่ได้เลย แต่โชคดีที่น้องๆฮึดแล้วก็ช่วยกันค่ะ ขอบคุณมากจริง ๆ และที่ขาดไม่ได้เลยออนขอบคุณกองเชียร์ทั้งสนามเลยนะคะ ที่เชียร์พวกเราในวันนี้ค่ะ เพราะเป็นกำลังใจให้เราฮึดสู้ค่ะ ค่ะ
ว่ากองหน้าเราเล่นในวันนี้
ค่ะ
หน้าเซตเราเล่นได้ดีมากเลย
<laughs> มันเป็น ต้องพูดกันตรงๆว่าถ้าไม่เล่นวันนี้ก็ไม่รู้จะเล่นวันไหนแล้วค่ะ พวกหนูก็เลยแบบว่าวันนี้ต้องทุ่มสุดตัวเลยจริง ๆ ค่ะ ก็สู้แบบว่าสู้สุดขีดเลยจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่มาเชียร์ในสนามแล้วก็ที่เชียร์ทางบ้านนะคะ ขอบคุณที่เชียร์พวกเราจริง ๆนะคะ พวกเราก็จะทำผลงานแบบนี้ให้ดีๆเรื่อยไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นเกมที่สนุกนะครับ ก็สูสีทั้งสองทีมอยู่ที่จังหวะใครแล้วก็โคราชต้องบอกว่าเด็ดขาดมากกว่าในจังหวะสุดท้ายนะครับ ก็วันนี้ก็แพ้ไปนะครับ ก็ถือว่าทุกคนทำเต็มที่แล้วนะครับ ไม่ได้ เสียดายนะเสียดายครับ แต่ก็ภูมิใจในลูกทีมตัวเองที่วันนี้ได้ทำอย่างเต็มที่แล้วแหละนะครับ ในเกมวันนี้ครับ
พูดถึงปีหน้าหน่อยครับ ปีหน้า
ก็ปีหน้าก็คงอาจจะเดี๋ยวก็คงเรื่องของปรับตัวผู้เล่นอะไรเดี๋ยวก็ดูกันอีกทีเพราะยังมีระยะเวลานะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ยังอยู่นะครับ เราก็ทำเต็มที่นะปีหน้าเราก็มา ทวงแชมป์คืนให้ได้ครับ
ค่ะก็วันนี้เราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะก็ มันก็ยังมีข้อผิดพลาดที่เราจะต้องแบบไปกลับไปแก้ไขค่ะ แล้วก็ปีหน้าเดี๋ยวจะกลับมาสู้ใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะคะที่คอยติดตามมาตั้งแต่ ต้นซีซั่นเลยนะคะ จนแมตช์สุดท้ายแมตช์ชิงนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะที่ส่งมาให้ ก็ เดี๋ยวปีหน้านะคะ เชียร์กันต่อค่ะ บ๊ายบาย
ไหน ไม่มี
โอเค
โอเคพูดไปเลย เอาพูดถึงเกมวันนี้หน่อย
ก็วันนี้พวกเราก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ แล้วก็ต้องยอมรับว่า เขาดีดีแบบจริง ๆ เลย เราก็สู้สู้ที่สุดแล้วค่ะ แต่ก็ปีหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาสู้ใหม่นะคะ
ขอบคุณแฟนๆหน่อยครับกองเชียร์กองเชียร์
ก็ขอบคุณนะคะ ปีนี้เป็นปีที่สนุกมากเลย แล้วก็เป็นปีที่ happy มากกองเชียร์เยอะมากค่ะ ก็อยากให้เชียร์แล้วก็ติดตามกันต่อไปนะคะ
พร้อมนะ
ครับนายกครับความสำเร็จของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปีนี้ครับก็สุดท้าย นครราชสีมาได้ทั้งชายทั้งหญิง แล้วก็ทรัพยากรนักกีฬาหน้าใหม่ ๆ เป็นไงบ้างครับ
ก็จากการแข่งขันตั้งแต่แรกๆมานะครับ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนกระทั่งมาถึงชิงชนะเลิศวันนี้เนี่ย ในส่วนของภาพรวมนะฮะภาพรวมก็ถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องเทคนิคการแข่งขันเรื่องของสนามแข่งขันเรื่องอะไรอยู่ในมาตรฐานหมดนะครับ แล้วก็พัฒนาขึ้น แต่สิ่งที่เราภูมิใจมากและก็ดีใจมากก็คือ เราได้เห็นนักกีฬารุ่นใหม่นะครับ นักกีฬารุ่นใหม่ๆ ซึ่งเป็นระดับยุวชนเยาวชนเนี่ยมาเล่นลีกกันได้แล้วนะครับ แล้วก็มีนักกีฬาระดับกลางๆ ที่อยู่ในระดับเยาวชนกำลังโตขึ้นไปเป็นที่จะเป็นตัวแทนของชาติเนี่ยนะครับ ก็มีมากขึ้นนะครับ ผมคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี แล้วก็ที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือนักกีฬาเหล่านี้ค่อนข้างที่จะมีสรีระร่างกายที่ค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูง ก็จะเป็นประโยชน์กับทีมนะครับ ทั้งชายและหญิง และที่ อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีก็คือผู้ชมการแข่งขันนะครับ ก็มาชมการแข่งขันกันมาก ในส่วนที่ดูการถ่ายทอดสดผ่านทาง ไอดีนะครับ แล้วก็ที่ของทีสปอร์ตนะครับ ก็ได้ส่งสัญญาณที่ดี มีคนติดตามชมกันเป็นจำนวนมากนะครับ ก็หวังว่าปีหน้าเราคงจะได้ร่วมไม้ร่วมมือนะครับกับทีสปอร์ตนะครับ แล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ ที่ทำให้การแข่งขันไทยแลนด์ลีกปีนี้ผ่านพ้นไปได้ ซึ่งในช่วงแรก ๆ เราก็เป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นช่วงเพิ่งจะพ้นโควิดนะครับ แต่เราก็ได้ใช้ความพยายามจนกระทั่งมีผู้มาสนับสนุน และก็ทำให้การแข่งขันผ่านไปได้ ก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายนะครับ ไว้พบกันปีหน้าครับ เราจะพยายามครับ เรียกเชิญนักกีฬาที่รูปร่างดีๆ ที่มีทักษะดีๆเนี่ยมาเสริมทีมชาตินะครับหลังจากนี้เราก็จะเริ่มเรียกตัวเข้ามาแล้วนะครับ เก็บตัวทั้งชายและก็หญิง เพื่อจะไปร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติกัน ซึ่งก็มี เป็นจำนวนมากนะครับในปีนี้โดยเฉพาะทีมหญิงครับ
ครับท่านนายกครับวันนี้คนดูมันล้นฮอเลยครับมีบางคนที่ไม่สามารถเข้ามาชมการแข่งขันได้ปีหน้าสถานที่จะเลือกที่แบบใหญ่กว่านี้ไหมครับ
ครับ ครับ ก็จะพยายามครับจะพยายามหาที่ ใหญ่แล้วก็กว้างขวางกว่านี้ แต่ว่าเราก็ต้องขอบคุณเดอะมอลล์นะครับเดอะมอลล์เขา ให้เราโดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรนะครับแล้วก็เป็นพันธมิตรกับเรามาโดยตลอดเราก็คงต้องให้เกียรติกันในฐานะที่ได้ร่วมเรียนร่วมตายกันมากับเรานะครับเราไทยแลนด์ลีกมาก็จะไม่แล้วก็เราก็จะพยายามครับหาที่ที่มันเหมาะสมเดอะมอลล์เองก็บอกว่ามันมีที่ในสาขาอื่นๆที่ใหญ่กว่านี้ก็เดี๋ยวเราจะได้หารือกันต่อไปครับ
แผนงานทีมชาติในปีนี้หน่อยครับ เดี๋ยวมี VNL แล้วก็โอลิมปิก
ครับ ก็ หลังจากจบการแข่งขันไทยแลนด์ลีกเราก็จะเชิญนักกีฬาที่อยู่ในเป้าหมายนะครับทั้งชายและหญิงก็ผู้หญิงก็คงจะต้องมากหน่อยเพราะว่าเราต้องเตรียมไว้สำรองไว้ด้วยนะครับสำหรับทีมเพราะว่าจะมีการแข่งขันรายการต่างๆในค่อนข้างมากนะครับ ในปีหน้านะครับและก็รวมทั้งมีการคัดเลือกโอลิมปิกด้วยนะครับก็เราก็จะเก็บตัวไว้มากหน่อยส่วนทีมชายก็เราก็จะทำ ก็เรียกว่าเก็บตัวไว้เยอะนะครับก็เรียกมาเก็บตัวไว้เยอะเพราะว่าเราพยายามที่จะเอาเด็กเยาวชนเข้ามาร่วมเก็บตัวกับพี่ๆด้วยเพราะฉะนั้นจำนวนก็อาจจะมีจำนวนที่มากหน่อยเพราะเราคงไม่ได้หวังเฉพาะ ในระยะสั้นนะครับเราก็หวังระยะยาว เราก็ตอนในขณะนี้สตาฟโค้ชต่างๆก็เตรียมพร้อมและในส่วนของทีมชายเนี่ยเราได้รับความกรุณาจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติครับส่งโค้ชนะครับมาช่วยทีมชายเราก็คือมิสเตอร์ปาร์คจากเกาหลีนะฮะมาช่วยก็จะเริ่มมาทำงานตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปมาช่วยกับสตาฟโค้ชทีมชายของเรานะครับก็เพื่อว่าเราคงจะได้พัฒนาทีมชายของเราให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นและก็มีเรายืนยันครับว่าในซีเกมคราวนี้ซึ่งคราวที่แล้วเราไม่ได้เหรียญเนี่ยในซีเกมปีนี้ที่เขมรหรือที่กัมพูชาเราต้องเอาเหรียญเราต้องเรียกศรัทธาทีมชายกลับคืนมาให้ได้ครับ
ขอบคุณครับท่านนาย